สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะ ทั้งช่องเฮาจะพามาตามตัวเลขแนวทางดีๆนะคะ ของ FC ใจดีเมืองชัยนาทนะคะท่านผู้ชม เพิ่นกะเป็นคนจิตใจดีนะคะ มีตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ ก็อยากแบ่งปันให้ FC แฟนช่องเฮาได้พิจารณานะคะ ช่องแพรพารวยเฮาเนาะคะก็ยังเป็นช่องน้องใหม่อยู่นะคะ ผู้ใดมีตัวเลขดีๆ แนวทางดีๆนะคะ อยากแบ่งปันให้ คนอื่นเนาะคะให้ FC แฟนช่องเฮาได้พิจารณานำทั้งช่องก็ยินดี ที่จะเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้แก่ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เนาะค่ะ น้าใจดีเพิ่นก็ได้โทรมาแล้วเนาะค่ะผู้ชม ว่าจะให้ตัวเลขแนวทางดีๆกับแฟนช่องเฮาเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดแจ้งเตือนนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทั้งช่องได้นำเสนอเด้อค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ผู้ใดได้โชคได้มาแน่นะคะเนาะผู้ใดได้โชคได้ลาภทั้งช่องก็ยินดี และก็ดีใจนำหลายๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ทันได้โชคได้ลาภเนาะค่ะงวดนี้เฮากะมาหาแนวทางเนาะค่ะ มาตามแนวทางกับช่องแพรพารวยเฮาใหม่เนาะค่ะ ทั้งช่องเฮาเนาะค่ะ กะมีแนวทางดีๆเด็ดๆไว้ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมเนาะค่ะได้พิจารณากัน หลายเนาะค่ะหลาย แนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นเลขความฝัน หรือว่าเลขสูตรคำนวณเนาะค่ะ แนวทางดีดีหมองใดนะคะทั้งช่องกับพยายามจะหามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ มื้อนี้นะคะจะได้เป็นแนวทางตัวใดเนาะค่ะสำหรับ FC ใจดีเมืองชัยนาทเฮาเนาะค่ะ ก็ให้ FC แฟนช่องเฮา ไปติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะไปพิจารณานำกันเนาะค่ะ ว่าจะเป็นตัวเลขโชคลาภ ตัวใดนะคะในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นี้เนาะค่ะเชิญไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันจากปากของน้าใจดีได้เลยค่ะ ผู้ชมจะมาตาม แนวทางนะคะของ FC ใจดี เมืองชัยนาทเนาะคะ ว่าเพิ่นจะให้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดในงวดนี้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะ ค่ะ
นะคำนวณแล้วนะ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ที่ได้โชคนะคะ
จ้ะ
ค่ะงวดนี้ได้เยอะไหมคะนะ
ก็ได้พอประมาณ
ได้70ใช่ไหมคะ หรือ60 06
ได้โต๊ด
อ๋อ
110แล้วก็หวยชุ่มหนึ่ง
อ๋อ
เพราะมันเข้าตัวเก่านะก็ไม่แน่ใจไง
อ๋อที่ว่า 1106ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอ้เสียดายเนาะนะเนาะไม่ได้ตามโค้งสุดท้ายไม่งั้นคงจะได้ด้วยกันค่ะก็งวดนี้ก็มาตามแนวทางกับน้าใหม่เพราะว่าเลข
ครับ ครับ คนที่เขาขายอยู่เขาบอก
ค่ะ
เอ๊ะเขาบอกเอาเลขมาจากไหนมาถูกได้ก็หวยซับ
<laughs>
น้าก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเลขคำนวณของน้า
ค่ะ แม่นจริงๆค่ะนะน้อยตัวด้วยค่ะน้อยหางน้อยชุดค่ะ
อะไร ครับ มันสามตัวนี่มันจะมาแค่สองตัวนะ
ค่ะก็หนูน่ะหนูไอ้คัดไม่เป็นต้องให้น้าเป็นคนคัดให้นะคะคัดให้ FC เราเลยค่ะว่าชอบตัวไหนก็เอาตามน้าเลย
จ้ะ
ค่ะ
พอมันสามตัวมันก็จะมาแค่สองตัวเราก็โต๊ะสามห้างก้อนไง
อ๋อ
เอาจับสามห้างก้อนสามคู่ก่อนนะ
ค่ะ
ตอนนี้เรารักอะไรเราก็เอามาใส่ หลักร้อยโดยมากมันจะเข้าหลักสิบหลักหน่วย
ค่ะ อ๋อมันจะมาหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะของน้าเนาะ
ตอนนี้เราก็หาหลักร้อยมั่งอะไรมั่งมาใส่สับไปสับ สมมติว่าของน้างวดนี้นะที่น้ากับมวลน้า
ค่ะ
มันได้496
อ๋อเดี๋ยวนะหนูเขียนก่อนนะคะ
จ้าจ้า
งวดนี้ได้เป็น4
ก็96
9แล้วก็6 3ตัวนะคะ
จ้า จ้าถ้าไม่เบิ้ลไม่หามมันจะเข้าใส่สองตัว
ค่ะ
ถ้าเบิ้ลหามตัวแล้วก็คงไม่มา
อ๋อค่ะ
น้าถูกมาหลายงวดแล้วน้าเล่นน้าคนเดียวไม่ได้บอกใคร
ค่ะ
บอกหนูเป็นคนแรกเลย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะเป็นบุญของช่องหนูจริงๆค่ะที่มีคนจิตใจดีอย่างน้าค่ะมาช่วยเป็นสะพานบุญด้วยกันนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอให้มีโชคยิ่งไปขึ้นไปเรื่อยๆค่ะนะ
รุ่นที่ออก703นั้นน้าได้เยอะ
ค่ะ
นั่
<laughs>
นนะ ตอนนี้ก็ พอนั่นพอเรารักตัวไหนเราก็เอามาใส่สามตัว
ค่ะ
บางทีมันก็ถูกแค่โต๊ดน้ายังเคยถูกโต๊ดสามตัวเลย
ค่ะ คือ
นั่นแหละ
ถ้าเราชอบตัวไหนที่เราชอบจริงๆแล้วก็มาจัดใส่กันเลยใช่ไหมคะนะ
นั่นแหละแล้วก็มาใส่สามห่างเลยชอบสมมติเอานา
ค่ะ
ชอบห้าก็เอาห้าใส่สามห่างเลย พอเราจับคู่ไว้สองสามคู่ใช่ไหมแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เราก็จับคู่ไปเรื่อยๆจับสัก ห้าหกคู่แล้วก็แล้วแต่เราชอบตัวไหนแล้วก็มองมาใส่
อืม
พอใกล้ๆหรือออกพอ
ค่ะ
สำนักไหนเขานั่นเราก็เอา สมกงของเราที่ใส่เราก็เอานั่นแหละ
ค่ะก็
นั่นแหละ
คือคัดตัวเลขที่เราชอบที่สุดนะคะนะ
นั่นแหละเออนะ
ค่ะ
เพราะของน้าไงก็ต้องเข้าสองตัวแล้วไม่เบิ้ลไม่หาม
ค่ะ
นั่นแหละ เพราะน้าถูกคนเดียวมาหลายงวดแล้ว
ค่ะ
น้าก็ไม่กล้าบอกคนอื่นเดี๋ยวเขาผิดคนใกล้ๆบ้านเดี๋ยวเขา
ไม่
ว่าเอาเขาเสียเงินเนาะ
ไม่ ไม่มีใครว่าหรอกค่ะเราเป็นคนจิตใจดีก็ดีแล้วค่ะนะเทวดาก็ให้โชคให้ลาภเราเรื่อยๆนะคะ ค่ะ งวดนี้จับคู่ให้หนูหน่อยค่ะให้ FC เราหน่อยค่ะ
ก็อย่างก็มันออก4มา4 9 6แล้วก็จับมา
ค่ะ
4 4 9
เดี๋ยวนะให้นะจับให้เลย49
4 6
แล้วก็46ค่ะ
แล้วก็6 9เท่านั้นนะ3คู่เนี่ย
แล้วก็69ค่ะ
นั่นมันได้3คู่ไป
ค่ะ
นั่นแหละเราทีนี้เราชอบตัวไหนเราก็เอามาใส่
อ๋อ
เราทำไม่สัก5 6คู่
ค่ะ เลข
ถ้าแค่นี้คนนี้แขกมา
ค่ะขอบคุณมากนะคะนะที่มาแบ่งปันแนวทางดีๆให้แก่
ค่ะ
FC แฟนช่องแพรพารวยค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขนะคะ ของ FC ใจดีนะคะเมืองชัยนาทนะคะท่านผู้ชมเพิ่นก็เป็นคนจิตใจดีอีหลีค่ะ เดี๋ยวนะ FC เดี๋ยวนะ เขียนให้ FC แฟนช่องเฮาเบิ่งก่อน ดี ชัยนาทนะคะ นี่ค่ะ เลข FC ใจดีเมืองชัยนาทเฮาเนาะค่ะ เพิ่นเป็นคนจิตใจดีอีหลีค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกะถืกมาหลายต่อหลายงวดเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากแบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆให้แก่แฟนช่องเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะ เพิ่นเป็นคนบ่หวงสูตรดอกค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็บอกแนวทางดีๆให้แก่แฟนช่องเฮาเนาะค่ะ อย่างงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้มาก่อนหน้านั้นแล้วเนาะค่ะแต่ว่าโค้งสุดท้ายเฮาก็บ่ได้นำเพิ่นอีกรอบนึงเนาะค่ะติดต่อเพิ่นบ่ได้เนาะค่ะก็เลยบ่ได้ลงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้มา3ตัวเนาะค่ะสำหรับเลขที่เพิ่นมักนี่ รอบแรกเนาะค่ะคือเลข4เลข9เลข6เนาะค่ะน่าใจดีเพิ่นจัดคู่ให้คือ49 46แล้วก็69เนาะค่ะ ตัวเลขชุดนี้เนาะค่ะเพิ่นว่าถ้าผู้ใดมีตัวเลขที่มักของเจ้าของเนาะค่ะก็หยิบจับมาใส่3คู่นี้ได้เลยเนาะค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขที่บ่เบิ่นบ่หาบเนาะเพิ่นว่า มาแน่นอนเนาะค่ะสำหรับเลข ของหน้าใจดีเมืองชัยนาทเฮาเนาะค่ะ ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับน้านะคะก็หยิบจับไปลงทุนไปพิจารณาได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ทั้งช่องก็ดีใจหลายๆเนาะค่ะที่มีคนจิตใจดีเนาะค่ะ อยากแบ่งปันแนวทางดีๆให้แก่แฟนช่องเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะ ผู้ใดก็ตามเนาะค่ะที่มีแนวทางดีๆนะคะอยากให้ ช่องแพร พารวยเฮาเป็นสื่อกลางนะคะทั้งช่องก็ยินดีหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเพื่อจะได้มาเป็นสะพานบุญนำกันเนาะค่ะสร้างบุญเฮาสร้างได้หลายทางเนาะค่ะอันนี้ก็คือการสร้างบุญให้ทานอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดที่ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ มีแนวทางดีๆเฮาก็ดีใจนำเนาะค่ะผู้ใดได้เงินได้ทองเฮาก็แฮงยินดีนำเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอเน้นย้ำว่าเป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเนาะค่ะเพื่อผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดเนาะค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชม ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ